Mitsubishi Pajero Sport GT ค่ะลูกค้ารถ 19.20 ค่ะเครื่องยนต์ 2,400 cc ออโต้ KA และออโต้สลิแคภาษีด้วยเลขไมล์แค่ 60,000 กว่ากิโลระบบเกรด C1 เลยคุณลูกค้าค่ะมาเลยค่ะคุณลูกค้าเปิดราคามาเลย 600,000 บาท
เรียนเชิญหนึ่งท่านค่ะ
ขอบคุณมากค่ะที่ลานเปิดราคาไปแล้วไปต่อกันต่อสักพันใน2,000ระเบียน602,000ระเบียนแล้วค่ะไปต่อไปราคาได้2
เปลี่ยนค่ะ
6 2,000 4,000ระเบียนแล้วค่ะ6,000ระเบียน8,000ค่ะ610,000แล้วค่ะ210,000ออนไลน์ค่ะ2,000ระเบียน61214แล้วค่ะไปต่อกันต่อได้6,000ระเบียนที่สชนะค่ะ8,000ราคาเปลี่ยน20แล้วค่ะเสนอราคาได้นะ620,000แล้วค่ะ2,000 4,000ระเบียน6,000 8,000ค่ะ30ค่ะ630ลูกค้าในลานไปต่อบิดราคาได้มากเลยชนะ32แล้วค่ะออนไลน์ค่ะ632แล้วค่ะไปต่อบิดไหม632 34 6 2 8 2 8 40ค่ะ640ลูกค้าในลานไปต่อบิดราคาได้มากเลยชนะกับ2,000ระเบียนในร้านค่ะ642ลานประมูล4,000ระเบียนร้านที่ชนะค่ะ4 6 4 8 4 8 5 0แล้วค่ะไปต่อบิดใหม่นะ612,000 4,000 6,000ค่ะ6
เปลี่ยนค่ะ
5 6 5 8 5 8 6 0ค่ะ610,000ลูกค้าในลานไปต่อบิดใหม่นะ612,000 4,000ราคาเปลี่ยนค่ะ6 6 4 6,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะต่อ6แล้วนะไปต่อบิดราคาได้มากเลยชนะค่ะ6 6 6ลานประมูล8,000 70ค่ะ670ลูกค้าในลานสู้ต่อบิดราคาได้มากเลยชนะค่ะ670ลูกค้าในลานสู้ต่อบิดราคาได้มากเลยชนะ2,000ระเบียนแล้วค่ะ672แล้วค่ะไปต่อยกใหม่672 74แล้วค่ะไปต่อบิดใหม่767ราคาเปลี่ยนค่ะ676ราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อ78 78 80ค่ะ680ที่ลานค่ะ680ลูกค้าในลานไปต่อบิดราคาได้มากเลยชนะค่ะ680แล้วค่ะสู้ต่อบิดได้80 82แล้วค่ะ682ราคาเปลี่ยนค่ะไป284ค่ะ684ราคาเปลี่ยนแล้ว84 86ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสู้ต่อไปได้88ราคาสู้ต่อ90ค่ะ690ลูกค้าในลานไปต่อบิดราคาได้690 92ค่ะ690,000 บาท2,000ระเบียนแล้วค่ะ692ไปต่อบิดต่อได้692แล้วนะสู้ต่อบิดราคาได้มากเลยชนะค่ะ692ลูกค้าในลานสู้ต่อไปได้94ออนไลน์สู้ต่อชนะค่ะ694 96 98 98แล้วค่ะ698แล้วค่ะสู้ต่อชนะค่ะ698แล้วค่ะไปต่อบิดราคาได้มากเลยชนะค่ะ690,000 บาทแล้วสู้ต่อยกมาใหม่ค่ะ690,000 700,000 บาท 2,000ระเบียนค่ะ702,400ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสู้ต่อชนะค่ะ704,000ราคาเปลี่ยนที่ลานประมูลค่ะ704,000ลูกค้าในลานสู้ต่อบิดราคาได้มากเลยชนะค่ะ6,000ออนไลน์สู้ต่อยกใหม่ค่ะ706,000แล้วไปต่อบิดใหม่นะ706,000ราคาเปลี่ยนตอนนี้ที่มากเลยชนะค่ะ706,000
เปลี่ยนค่ะ
706,000นับหนึ่ง 706,000นับสองสู้ต่อไม้8,000ระเบียนไปต่อกดตอนนี้เลย708,000นับหนึ่ง 708,000นับสองสี่ไม้ 710 12ระเบียนที่ลาน712
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
14แล้วค่ะ714,000แล้วค่ะ714ลูกค้าในลานสู้ต่อบิดราคาได้มากเลยชนะค่ะ714,000ลูกค้าในลานไปต่อบิดใหม่นะ714,000 714,000นับหนึ่ง 6,000ออนไลน์สู้ต่อยกใหม่711,000
นับหนึ่ง
8,000แล้วค่ะไปต่อวิ่งต่อราคาได้710,000 20ราคาเปลี่ยนค่ะ720ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสู้ต่อบิดราคาได้ค่ะ720,000ลูกค้าในลาน720,000 720,000นับหนึ่ง 720,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
2,000 4,000ราคาเปลี่ยนตัวรถค่ะ724,000 6,000นั่งอยู่ค่ะ726นั่งอยู่ในลาน726,000
เปลี่ยนค่ะ
8,000ค่ะ728ในลานประมูลนะสู้ต่อบิดราคาได้มากเลยใช่880แล้วค่ะ6 2 8 7 2 8 3 0ค่ะ730,000ลูกค้าในลานสู้ต่อบิดราคาได้ค่ะ730,000 บาท730,000 บาท2,000ค่ะ732ลูกค้าลานสู้ต่อยกใหม่ค่ะ 732,400ราคาเปลี่ยนค่ะ734แล้วไปต่อกดต่อราคาได้มากเลยชนะค่ะ734,000
เปลี่ยนค่ะ
734,000นับหนึ่ง 6,000ไปเอาลานสู้ต่อใหม่ 8,000ล้านค่ะ738ลูกค้าในลานไปต่อกดใหม่ได้เลย738,000
นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ
138,000นับหนึ่ง 738,000นับสองสู้ต่อไม้40ออนไลน์ค่ะ740,000
นับหนึ่ง นับสอง
740,000นับหนึ่ง
นับหนึ่งเปลี่ยนค่ะ
740,000 นับสอง2,000ไปต่อค่ะ4,000นั่งอยู่ค่ะ744แล้วค่ะ744,000ราคาเปลี่ยนที่ลานประมูลค่ะสู้ต่อบิดมาใหม่ค่ะ746,800ระเบียน 80ค่ะ4750ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ750ลูกค้าในลานสู้ต่อบิดใหม่นะ750,000แล้วค่ะ750,000นับหนึ่ง 750,000นับสอง
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสองออนไลน์
52 ราคาเปลี่ยนจะได้2ลูกค้าออนไลน์752,000นับหนึ่ง
เปลี่ยนค่ะ
5254จะได้456ในลาน756,000นับหนึ่ง 756,000นับสอง
นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ
56 58 58ตรงกลางค่ะ758,000 158,000นับหนึ่ง 758,000นับสองสู้ต่อไหมคะสู้ต่อบิดต่อราคาได้มากเลยชนะค่ะ758,000ลูกค้าในลานไปต่อกดใหม่นะ 760,000 8,060 นั่งอยู่ค่ะ760นั่งอยู่ค่ะ760,000นับ1
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ
760,000นับ2 760,000ลูกค้านั่งอยู่นะสู้ต่อสู้ใหม่ได้เลยนะมากกว่าชนะค่ะ2,000 ออนไลน์762
นับสอง ออนไลน์
762,000นับ1 762,000นับ 2 ยังสู้ได้นะสู้ต่อไหมสู้ต่อรีบยกค่ะ762,000หมายเลข3071ไปต่อกฎหมายได้นะ762,000บาท30671
นับหนึ่ง นับสอง
1 3ขายค่ะ
ตกลงค่ะราคาที่ 762,000 บาท ลูกค้าลายป้ายหมายเลข 30671 30671 ประมูลได้ราคา 762,000 บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ ชมรถต่อได้